สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกัจจังซื้อบ้าน30 ล้านให้แม่เรียกว่าเป็นสาวสวยที่ทั้งเก่งและมีความสามารถมากๆเลยล่ะครับสำหรับสาวกัจจังจิรันธนินหรือกัจจังจีร่าโดยสาวกัจจังเคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลโชคชัยและปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดความสามารถพิเศษเต้นบัลเล่ต์ร้องเพลงซึ่งสาวกัจจังยังเคยมีผลงานในวงการบันเทิงจากงานโฆษณารวมทั้งเจ้าตัวยังเคยเป็นพิธีกรอีกด้วยและในอดีตสาวกัจจังยังเคยตกเป็นข่าวดังเมื่อตอนที่เจ้าตัวคบหาดูใจกับหนุ่มรุ่นพี่อย่างโดมปกรณ์ลำก่อนที่ทั้งคู่จะเลิกรากันไปถึงแม้ว่าสาวกัจจังนั้นจะไม่มีผลงานในวงการบันเทิงออกมาให้เห็นมากนักแต่เจ้าตัวก็โด่งดังและเป็นที่รู้จักหลังจากที่ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ช่องกัจจังจีร่า Channel ที่มียอดผู้ติดตามสูงถึง 747,000 คนและนอกจากจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วสาวกัจจังยังทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงามด้วยเรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องจริงๆครับล่าสุดสาวกัจจังก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดภูมิใจเมื่อเจ้าตัวซื้อบ้านหรูราคา30 ล้านให้กับคุณแม่ได้สำเร็จแถมบ้านหลังนี้ยังมีสระว่ายน้ำอยู่บนชั้น2ของบ้านและส่วนอื่นๆของบ้านยังหรูหราอลังการงานสร้างมากๆทั้งดีไซน์สุดหรูรวมไปถึงการตกแต่งภายในตัวบ้านก็ต้องบอกเลยว่าอลังการทุกซอกทุกมุมเลยก็ว่าได้โดยสาวกัจจังยังได้ลงแคปชั่นว่าอีกหนึ่งความสำเร็จในชีวิตบันทึกก่อนอายุ30เซ็นสัญญารับบ้านในฝัน30 ล้านของขวัญแด่แอสไซมัมมี่กบในฐานะแม่ที่ดีนะครับขอบคุณพระเจ้า #Highberry #Highberry วัชรพลงานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเธอกันเพียบเลยครับอย่างไรทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับสาวกัจจังด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ